เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่กันด้วยข่าวที่ตอนนี้เนี่ยโด่งดังไปทั่วโลกเป็นกระแสมากๆเลยนะคะ กับเหตุการณ์สุดช็อกบนเวทีออสการ์ปีนี้ค่ะ เมื่อวิล สมิธนะคะเดินขึ้นไปตบคริส ร็อกกลางเวทีเลยค่ะ เนื่องจากไม่พอใจที่ภรรยาเนี่ยถูกล้อเลียนค่ะ ถือว่าเป็นเรื่องสุดช็อกบนเวทีออสการ์ครั้งที่ เก้าสิบสี่ นะคะ หลังจากที่คริส ร็อกเนี่ยได้มีการเล่นมุกตลก ล้อเลียนโรคผมร่วงของเจดาพิงเกตนะคะ จนเป็นเหตุให้ทางวิล สมิธเนี่ยผู้เป็นสามีทนไม่ไหวค่ะ เดินขึ้นไปตบหน้าคริส ร็อกกลางเวทีเลยนะคะ พร้อมกับตะโกนด่าด้วยบอกว่าหยุดพูดชื่อภรรยาของฉันออกจากปากของนาย ท่ามกลางความอึ้งของผู้ร่วมงานนะคะ ก็กลายเป็นกระแสวิจารณ์บนโลกโซเชียลอย่างหนักเลยทีเดียวค่ะ จนขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งของโลกแล้วก็ในไทยด้วยนะคะ ทั้งนี้มีการเปิดเผยว่านักแสดงตลกคริส ร็อกตัดสินใจไม่เอาความวิล สมิธนะคะ ส่วนทางเวทีออสการ์ก็ได้ออกมาแถลงการผ่านทางทวิตเตอร์ค่ะ บอกว่าทางเวทีเนี่ยไม่ยอมรับความรุนแรงในทุกรูปแบบ ส่วนผลรางวัลออสการ์ครั้งที่ เก้าสิบสี่ นี้นะคะ รางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมได้แก่ภาพยนตร์เรื่องโคด้าค่ะ รางวัลผู้กำกับยอดเยี่ยมได้แก่เจนแคมเปียน จากภาพยนตร์เรื่อง The Power of the Dog นะคะ ส่วนรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมได้แก่เจสสิก้าเชสเทนจากภาพยนตร์เรื่อง The Eyes of Tammy Faye ค่ะ และรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมก็ตกเป็นของวิล สมิธนะคะ จากภาพยนตร์เรื่อง King Richard ซึ่งตัวนักแสดงหนุ่มเองเนี่ยก็ได้เอ่อได้กล่าวขอโทษบนเวทีพร้อมน้ำตาเลยนะคะ เจ้าตัวก็บอกว่าในช่วงจุดสูงสุดของชีวิต ระวังให้ดีปีศาจร้ายจะมาหาคุณค่ะ